ถ้าวันหนึ่งคุณกลับมาบ้านแล้วพบว่า คนรักของคุณไม่ได้อยู่ที่บ้าน แต่ในห้องนั่งเล่นกลับมีก้อนซีเมนต์ขนาดใหญ่อยู่ คุณจะทำยังไงเป็นอย่างแรก ในยามเที่ยงคืน ก้อนซีเมนต์นั้นเริ่มมีของเหลวสีแดงส่งกลิ่นเหม็นออกมา ควรแจ้งตำรวจหรือไม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักสืบลับ วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับหนึ่งในคดีประหลาดของฮ่องกง ที่ติดอันดับท็อป 10 คดีปริศนาของเมืองนี้ นั่นก็คือ คดีซ่อนศพในก้อนซีเมนต์ วันที่ 5 มีนาคม ปี 2016 เวลา 19:30 น.ณ อาคารของโรงงาน DAN6 ชั้น 9 ห้อง D ถนนหุยเหยากก ย่านชวนวาน ฮ่องกง ท้องฟ้าได้มืดลงแล้ว เฮอหลิงหยูหรือที่ผู้คนเรียกว่าเสี่ยวเฉา เปิดประตูเข้าห้องพักเหมือนทุกวัน เมื่อเธอเดินเข้ามาในห้อง เธอสัมผัสได้ถึงลมเย็นที่พัดผ่านมา เธอจึงมองหารีโมทเครื่องปรับอากาศ แต่หาไม่พบ จากนั้นเธอสังเกตเห็นกล่องไม้ทรงสี่เหลี่ยมวางอยู่ในห้องนั่งเล่น ซึ่งทำให้เธอรู้สึกแปลกใจมาก ทำไมถึงมีกล่องไม้วางอยู่ในห้องนั่งเล่น เธอพยายามจะย้ายกล่องนั้น แต่ก็พบว่ามันเต็มไปด้วยซีเมนต์จนไม่สามารถขยับได้ เธอเริ่มสังเกตเห็นว่ามีคราบน้ำสกปรกอยู่บนพื้น ดูเหมือนว่าน้ำนี้จะไหลออกมาจากกล่อง เมื่อเธอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่ามีน้ำสีแดงสดค่อยๆไหลออกมาจากกล่องนั้น หัวใจของเธอเต้นรัว และเริ่มมีลางสังหรณ์ไม่ดี ในขณะเดียวกัน ก็มีใครบางคนที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมหนึ่งของห้องกำลังเดินเข้ามาหาเธออย่างช้าๆ ในตอนนั้นอีกด้านหนึ่ง กัวฉีเอินก็กำลังลังเล ว่าจะโทรแจ้งตำรวจดีหรือไม่ เพราะแฟนหนุ่มของเธอไม่ได้ติดต่อมาเลยทั้งวัน และเธอก็โทรหาเขาไม่ติดเลย แฟนของเธอชื่อจางว่าหลี่ เพื่อนๆต่างพูดถึงเขาในแง่ดี ว่าเป็นคนอัธยาศัยดีและมีน้ำใจ ว่าหลี่จบการศึกษาจาก MIT ของฮ่องกง อายุ 28 ปี ทั้งสองคนคบหากันมาหลายปีแล้ว และกำลังเตรียมซื้อบ้านเพื่อใช้เป็นเรือนหอ อีกไม่นานก็จะมั่นกัน โดยในวันที่ 4 มีนาคม ว่านหลี่บอกกับแฟนสาวว่า เขาจะไปนำเงินลงทุนจำนวน 5 ล้านหยวน หรือประมาณ 22.95 ล้านบาทจากเพื่อนคนหนึ่งกลับมา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตใหม่ของทั้งคู่ แต่หลังจากที่เขาออกไป ฉีเอินก็ไม่สามารถติดต่อเขาได้อีกเลย เขาหายไปไหนกันแน่ ฉีเอินกังวลใจมากเกี่ยวกับแฟนหนุ่มของเธอ เธอรู้สึกแปลกๆในใจ เหมือนกับว่าว่านหลี่ได้แยกจากเธอไปแล้ว เธอทำได้เพียงหวังว่าเขาจะกลับมาหาเธอในเร็ววัน ในความฝัน เธอเห็นภาพอันเลือนลางว่าแฟนหนุ่มกำลังบอกลาตนเอง ดังนั้นในวันที่ 6 มีนาคม ฉีเอินจึงตัดสินใจแจ้งความที่สถานีตำรวจชวนวาน บอกว่าแฟนหนุ่มของเธอหายตัวไป แต่เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของเขา เธอจึงปิดบังข้อมูลสำคัญบางอย่างจากตำรวจ เธอสงสัยว่าการหายตัวไปของว่านหลี่อาจเกี่ยวข้องกับเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าอาที ว่านหลี่เคยช่วยอาทีข่มขู่ผู้อื่นให้ชำระหนี้เพื่อแลกกับผลประโยชน์ และเงินลงทุนของว่านหลี่ก็มาจากการลงทุนในบริษัทของอาที แต่เนื่องจากนี่เป็นเพียงการคาดเดาของเธอ หากการหายตัวไปของว่านหลี่ไม่เกี่ยวข้องกับอาที เธอกลัวว่าอาทีจะโกรธและแก้แค้นเธอ นอกจากนี้ เงินลงทุน 5 ล้านหยวนก็อาจไม่ได้คืน ตำรวจชวนวานไม่รู้เลยว่าการหายตัวไปของว่านหลี่มีสาเหตุซ่อนอยู่เบื้องหลังเช่นนี้ หลังจากที่ฉีเอินแจ้งความ ตำรวจได้ขึ้นทะเบียนว่านหลี่ให้เป็นบุคคลสูญหายทันที แต่เนื่องจากช่วงนั้นมีบุคคลสูญหายหลายราย ตำรวจจึงไม่ได้ดำเนินการสืบสวนในทันที เวลาผ่านไป 3 สัปดาห์ จนกระทั่งวันที่ 29 มีนาคม เวลา 19 นาฬิกา สถานีตำรวจชวนวานได้รับสายแจ้งเหตุอีกสายหนึ่ง คนแจ้งมีนามสกุลว่าถัง เขาบอกว่าเขาเห็นข้อความที่เพื่อนของเขาอาทีส่งมา โดยอาทีพูดว่า ฉันทำร้ายคนไปแล้ว ฉันจะหนีออกจากฮ่องกง โดยข้อความนี้ดึงดูดความสนใจของตำรวจในทันที เพราะตามข้อมูลของตำรวจ อาทีเป็นหนึ่งในคนที่ว่านหลี่ติดต่ออยู่บ่อยๆ การแจ้งความครั้งนี้จึงมีความสำคัญอย่างมาก ตำรวจรีบไปยังที่อยู่ที่ผู้แจ้งเหตุให้ไว้ นั่นคือชั้น 9 ห้องดี อาคารของโรงงาน DAN6 เมื่อไปถึงที่หมาย พวกเขากดกริ่ง แต่ไม่มีใครตอบกลับ ความเงียบสงัดทำให้บรรยากาศรอบๆดูน่าขนลุกมากขึ้น แล้วประตูบานนี้กำลังซ่อนความลับอะไรอยู่กันแน่ ตำรวจตระหนักได้ว่า ภายในอาคารอาจมีสถานการณ์ที่เป็นอันตราย จึงเรียกหน่วยดับเพลิงมาสมทบ ด้วยความช่วยเหลือของพวกเขา ตำรวจได้ใช้การระเบิดเพื่อเปิดประตูเข้าไปทันที เมื่อประตูถูกระเบิดออก ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศได้พัดออกมาแรงมาก พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าและกลิ่นคาวอย่างรุนแรง ตำรวจและหน่วยดับเพลิงรีบถอยออกมา และสวมหน้ากากป้องกัน ก่อนจะกลับเข้าไปในห้องอีกครั้ง สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของตำรวจอยู่กลางห้องนั่งเล่น มันคือกล่องไม้ขนาดครึ่งตัวคน พวกเขาเห็นว่ามุมหนึ่งของกล่องถูกเจาะ ภายในกล่องเต็มไปด้วยปูนซีเมนต์ และกลิ่นเหม็นที่รุนแรงก็ลอยออกมาจากกล่องนี้ ตำรวจที่มีประสบการณ์ถึงกับตกตะลึงเมื่อเห็นสิ่งนี้ ด้วยสัญชาตญาณ พวกเขาคาดว่าอาจมีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในซีเมนต์ และคราบน้ำสีแดงที่ไหลออกมา ก็ไหลมาจากก้อนซีเมนต์นี้ เพื่อไม่ให้ทำลายสิ่งที่อยู่ภายในซีเมนต์ ตำรวจและหน่วยดับเพลิง ไม่ใช้เครื่องมือหนัก และหันมาใช้ขวานขนาดเล็ก แล้วค่อยๆเจาะทีละนิดแทน หลังจากผ่านไปนานถึง 5 ชั่วโมง ในที่สุด ตำรวจก็สามารถแยกซีเมนต์ออกจากร่างของผู้เสียชีวิตได้สำเร็จ พวกเขาพบศพของคนที่สูงประมาณ 170 เซนติเมตร โดยร่างถูกทำให้แข็งตัวในลักษณะขดตัวเหมือนทารก เห็นได้ชัดว่าคนร้ายได้บิดและดัดร่างของเหยื่ออย่างโหดร้าย ในขณะที่ทำการหล่อซีเมนต์ ตอนนี้ตำรวจไม่สามารถทำให้ร่างของผู้เสียชีวิตกลับมาอยู่ในท่านอนราบปกติได้ นอกจากนี้ ตำรวจยังสังเกตเห็นว่า เสื้อผ้าที่เหยื่อสวมใส่ ตรงกับชุดที่ว่าหลี่ใส่ในวันที่เขาหายตัวไปทุกประการ นี่อาจจะเป็นว่าหลี่หรือไม่ แต่เนื่องจากร่างกายของเหยื่อเน่าเปื่อยอย่างรุนแรง และมีร่องรอยการไหม้ทั่วร่างกาย จากความร้อนที่เกิดขึ้นขณะซีเมนต์แข็งตัว ตำรวจจึงไม่สามารถใช้ใบหน้าในการยืนยันตัวตนของเหยื่อได้ในทันที พวกเขาได้รีบนำร่างของเหยื่อ ส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทำการตรวจสอบต่อไป ในอีกด้านหนึ่ง ตำรวจก็ได้สอบถามข้อมูลจากพนักงานของอาคาร เกี่ยวกับภาพจากกล้องวงจรปิด พวกเขาพบว่าเมื่อวันที่ 4 มีนาคม ผู้เช่าชายที่ชื่ออาที ได้ขึ้นลิฟต์พร้อมกับว่านหลี่ที่หายตัวไป และมีชายอีกหลายคนรวมอยู่ด้วย แต่หลังจากนั้นว่านหลี่ก็หายไปจากภาพของกล้องวงจรปิด และไม่ปรากฏตัวอีกเลย โดยการค้นพบนี้กลายเป็นเบาะแสสำคัญในการสืบสวน ตำรวจพบว่าในวันที่ว่านหลี่หายตัวไป ชายกลุ่มนี้ได้ออกไปซื้อลวด เชือก เทปกาว ซีเมนต์ และแผ่นไม้หลายครั้งก่อนที่จะนำของเหล่านี้เข้ามาในห้อง ซึ่งตรงกับสภาพของเหยื่อที่ถูกพบในซีเมนต์ทำให้ทุกคนในกลุ่มนี้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยในการฆาตกรรม หลังจากนั้น หน่วยสืบสวนบุคคลสูญหายของเขตเกาะฮ่องกง ได้ตรวจสอบบันทึกการโทรครั้งสุดท้ายก่อนที่ว่านหลี่จะหายตัวไป พบว่าเขาได้ติดต่อกับอาที แล้วอาทีคนนี้เป็นใครกันแน่ ตำรวจได้เรียกตัวแฟนสาวของว่านหลี่ ฉีเอิน มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เมื่อฉีเอินรู้เรื่องนี้ เธอรู้สึกเสียใจมากที่ไม่ได้บอกกับตำรวจตั้งแต่แรก ว่าว่านหลี่รู้จักกับอาที หรือชื่อจริงของเขา คือเจิงเสียงซิน เธอรู้ว่าว่านหลี่และเสียงซินเคยมีธุรกิจร่วมกัน และในวันที่ว่านหลี่หายตัวไป เขาก็ไปหาเสียงซิน อีกด้านหนึ่ง ผลการชันสูตรจากเจ้าหน้าที่นิติเวชก็ออกมาแล้ว พบว่าศพที่ถูกพบในก้อนซีเมนต์คือว่านหลี่จริงๆ ซึ่งทำให้ฉีเอินไม่สามารถยอมรับความจริงนี้ได้ เจ้าหน้าที่นิติเวชพบว่า ภายในร่างกายของว่านหลี่มีสารคลอโรฟอร์มและแอลกอฮอล์จำนวนมาก นอกจากนี้ยังพบรอยเข็มหลายแห่งบนร่างกาย เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่า ก่อนที่ว่านหลี่จะเสียชีวิต เขาน่าจะถูกฉีดแอลกอฮอล์และยาสลบในปริมาณมาก และจากการตรวจสอบแมลงวันในร่างกาย ระบุเวลาการเสียชีวิตว่า น่าจะผ่านมาแล้วอย่างน้อย 3 สัปดาห์ ซึ่งตรงกับเวลาที่ว่านหลี่หายตัวไปพอดี เขาน่าจะถูกสังหารในวันที่ไปหาเสียงซิน ตอนนี้ถือว่าเวลาได้ผ่านไปนานมากแล้ว ผู้ต้องสงสัยอาจจะหนีไปแล้ว ความเป็นไปได้ที่เสียงซินกับพรรคพวกจะหลบหนีออกจากฮ่องกงและไปยังไทเปถือว่ามีสูงมาก ตำรวจได้สืบสวนต่อจากเบาะแสของเสียงซิน พบว่าเขาได้หลบหนีไปแล้วจริงๆ และผู้ที่ร่วมหลบหนีกับเขา ยังมีหลิวซี่หาว จางซ่านเหิง และเสี่ยวเฉาหรืออาหวีตำรวจฮ่องกงจึงรีบส่งข่าวนี้ให้กับตำรวจไทเปทันที เมื่อตำรวจไทเปได้รับข่าว พวกเขาก็เริ่มทำการตรวจสอบถนนหลายพันสาย และกล้องวงจรปิดในตัวเมือง แต่ก็ไม่พบร่องรอยของคนกลุ่มนี้ รวมถึงไม่มีบันทึกการเข้าออกโรงแรมไหนเลย แล้วคนกลุ่มนี้หายไปไหนกันแน่ ขณะที่การสืบสวนคดีเริ่มมีอุปสรรค ก็มีเบาะแสสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคดีปรากฏขึ้นโดยไม่คาดคิด นั่นคือผู้ต้องสงสัยหญิงเพียงคนเดียวในคดีของว่าลี่ คือเสี่ยวเฉาหรืออาหวี เมื่อวันที่ 10 เมษายน อาหวีได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจเหวินซานที่ 2 ของสำนักงานตำรวจนครไทเปเพื่อแจ้งความ เธออ้างว่าระหว่างที่อยู่ในไทเป เธอถูกผู้ต้องสงสัยชายทั้ง3คนยึดพาสปอร์ตไป เนื่องจากเธอกลัวว่าจะถูกฆ่าปิดปาก เธอจึงขอความช่วยเหลือจากแฟนหนุ่มชาวฮ่องกงนายหลี ซึ่งหลังจากนายหลีทราบเรื่อง ก็รีบเดินทางมาที่ไทเป และพาเธอไปแจ้งความกับตำรวจ พร้อมกับเปิดเผยตำแหน่งที่อยู่ของผู้ต้องสงสัยชายทั้ง3คน อาหยูยืนยันว่าเธอรู้เรื่องการสังหารว่าหลี แต่เธอไม่ได้มีส่วนร่วมในการฆาตกรรม หลังจากที่ตำรวจฮ่องกงรู้เรื่องนี้ พวกเขาได้บอกกับอาหยูว่า ถ้าต้องการลดความผิดของตัวเองให้มากที่สุด เธอต้องเปิดเผยข้อมูลที่รู้ทั้งหมดอย่างตรงไปตรงมา และละเอียดที่สุด เมื่อเป็นเช่นนี้ อาหยูเริ่มรู้สึกเครียดมาก เธอเริ่มบรรยายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเล่าว่า เธอทำงานเป็นเลขาให้เสียงซิน และพักอยู่ที่บ้านของเขาด้วย วันที่ 4 มีนาคม ขณะที่เธอกำลังงีบหลับอยู่ในบ้าน จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังมาจากชั้นล่าง จนทำให้เธอสะดุ้งตื่น เธอเตรียมตัวจะลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอได้ยินเสียงซินกำลังคุยกับหลิวซีหาว เกี่ยวกับการวางแผนสังหารว่านหลี่ ซึ่งตอนนั้นเธอตกใจมาก ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมา เธอเห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาเคาะประตูและเดินเข้ามา ทั้งสองคนพูดคุยกันไม่กี่คำ ชายแปลกหน้าคนนั้นก็ถูกบีบคอ จากนั้นเสียงซินก็ใช้เข็มฉีดยาจิ้มเข้าที่ต้นขาและฝ่าเท้าของชายคนนั้น จากนั้นก็ลงมือสังหารเขา หลังจากที่เสียงซินและพรรคพวก พบว่าชายคนนั้นเสียชีวิตแล้ว พวกเขาได้คิดหาวิธีจัดการกับศพหลายวิธี เช่นการแช่ไว้ในตู้เย็น การนำไปทิ้งที่สถานีทิ้งขยะ หรือแม้กระทั่งการกินศพ แต่สุดท้าย พวกเขาก็ค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต และตัดสินใจซื้อปูนซีเมนต์มา เพื่อหล่อร่างของชายคนนั้นและนำออกไปทิ้ง และจากนั้นอาหวีได้ยินเสียงประตูปิด และบริเวณชั้นล่างก็เงียบสนิท เธอเดาว่าพวกเขาได้ออกไปแล้ว เมื่อเธอแอบมองลงไปที่ชั้นล่าง ชายแปลกหน้านั้นหมดสติอยู่ และนอนอยู่บนพื้น อาหวีจึงฉวยโอกาสนี้หนีออกจากบ้านไป แต่ระหว่างทาง เสียงซินได้โทรหาเธอ ด้วยความกลัว เธอจึงกลับไปที่บ้านนั้นอีกครั้ง เมื่อกลับไปถึงบ้าน เธอเห็นว่ามีบล็อกซีเมนต์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางห้องนั่งเล่น และมีของเหลวสีแดงซึมออกมาจากฐานของบล็อกนั้น เพื่อให้ซีเมนต์แข็งตัวเร็วขึ้น ทั้ง3คนจึงเปิดเครื่องปรับอากาศให้แรงที่สุด นอกจากนี้เพื่อกลบกลิ่นเหม็น พวกเขายังฉีดน้ำหอมและสเปรย์ปรับอากาศทั่วทั้งบ้านด้วย ปรากฏว่าหลังจากที่พวกเขาทำก้อนซีเมนต์เสร็จแล้ว พวกเขาก็พบว่าน้ำหนักของมันมากเกินไป จนไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ พวกเขาจึงคิดที่จะทุบซีเมนต์ออกเพื่อนำศพออกมา แต่ก็พบว่ามันยากมากที่จะทำแบบนั้น สุดท้ายพวกเขาจึงตัดสินใจทิ้งก้อนซีเมนต์นี้ไว้ในบ้าน เสี่ยงซินกังวลว่าความจริงจะถูกเปิดเผย จึงวางแผนหลบหนีออกจากฮ่องกง พร้อมกับพรรคพวกอีก2คน เขายังกังวลว่าอาหยีจะไปแจ้งความ จึงบังคับให้เธอหนีไปไทเปด้วยกัน พวกเขาแก้รอยสัก ย้อมสีผม และใช้ข้อมูลของคนอื่นทำพาสปอร์ตเพื่อเข้าพักในโรงแรม ทำให้ตำรวจหาตัวพวกเขาไม่เจอ ในตอนแรก พวกเขามีเงินติดตัวอยู่ 100,000 หยวน หรือประมาณ 450,000 บาท แต่ด้วยการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ภายใน2สัปดาห์ เงินของพวกเขาก็เหลือน้อยกว่า 1,000 หยวน หรือประมาณ 4,500 บาทแล้ว จากเบาะแสที่อาหวีให้ไว้ ตำรวจไทเปจึงสามารถติดตามตัวผู้ต้องสงสัยทั้ง 3 คนได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงบ่ายของวันที่ 11 เมษายน ตำรวจได้จับกุมทั้ง 3 คนขณะที่พวกเขากำลังเร่ร่อนอยู่บนถนน หลังจากถูกจับ พวกเขาได้กินอาหารมื้อแรกแบบอิ่มท้องในสถานีตำรวจ เนื่องจากข้อตกลงความร่วมมือทางกฎหมายระหว่างไทเปและฮ่องกงยังไม่สมบูรณ์ ไทเปจึงใช้ข้อหาพำนักเกินกำหนดในการจับกุมผู้ต้องสงสัยทั้ง 3 คน และจากนั้นจึงส่งตัวพวกเขาให้ตำรวจฮ่องกงที่สนามบิน เพื่อทำการจับกุมตามกฎหมายต่อไป ในศาล แฟนสาวของว่านหลี่ได้ให้การเป็นพยานกับตำรวจว่า ผู้ต้องสงสัยทั้ง 3 คน มีแรงจูงใจในการก่อเหตุ โดยวันที่ 4 มีนาคม เธอได้ยินว่านหลี่พูดว่า เขาจะไปเอาเช็คจำนวน 5 ล้านหยวนจากเสียงซิน ซึ่งเสียงซินอาจจะสังหารว่านหลี่เพราะเงินจำนวนนี้ แต่เสียงซินได้ให้คำอธิบายว่า เขากับว่านหลี่เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกัน โดยก่อนเกิดเหตุ ว่านหลี่ได้พูดถึงแผนการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ของต่างประเทศ และขอยืมเงินจากเขา แต่เสียงซินสงสัยว่าแผนนี้อาจเป็นการต้มตุ๋นจึงไม่อยากตอบตกลง จากนั้นเขาจึงได้ปรึกษากับจางซ่านเหิงและหลิวซีหาว เกี่ยวกับวิธีการรับมือ สุดท้ายหนึ่งในพวกเขาเสนอให้ปล้นว่านหลี่ โดยเสียงซินกล่าวว่า ในขณะเกิดเหตุ พวกเขาทั้งหมดมีส่วนร่วมในการวางยาให้ว่านหลี่หมดสติ แต่เขาปฏิเสธว่าไม่ได้ตั้งใจจะสังหารว่านหลี่ การกระทำของเสียงซินและพรรคพวกที่วางยาว่านหลี่จนหมดสตินั้น ถือเป็นการทำร้ายผู้อื่น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงเจตนาในการก่ออาชญากรรมอย่างชัดเจน และมีหลักฐานมัดตัวอย่างแน่นหนา ในศาล ทนายของหลิวซีหาวและจางซ่านเหิง ได้ร้องขอความเมตตาจากผู้พิพากษา โดยให้เหตุผลว่า ทั้งสองคนถูกเสียงซินหลอกเลยจำใจต้องทำเช่นนี้ ในจดหมายขอโทษและขอความเมตตาของจางซ่านเหิง เขาเขียนว่าในระหว่างที่เขาถูกคุมขัง เขาได้สำนึกผิด และรู้สึกว่าช่วงเวลาที่เขาติดตามเสียงซิน วางแผนจัดการกับเหยื่อ และหลบหนีไปไทเป เป็นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิตของเขา เขาสัญญาว่าจะเป็นคนดีในอนาคต และจะไม่ลืมเหตุการณ์ที่ว่านหลี่ต้องเสียชีวิตไป นอกจากนี้ ผู้พิพากษายังได้รับข้อมูลจากคดีนี้ว่า ในปี 2015 เสียงซินเคยสอนให้ผู้เสียชีวิตว่านหลี่ กู้เงินจากบริษัทการเงิน ทำให้ภายใน 2 วัน ว่านหลี่มีเงินมากมาย เขาถูกเสียงซินชักจูงจนตัดสินใจลาออกจากงาน และคิดจะใช้วิธีนี้ในการทำให้รวยขึ้น แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่หวังไว้ โดยชีวิตของเขาเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงเรื่อยๆ สุดท้าย ผู้พิพากษาตัดสินลงโทษเสียงซินในข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน โดยการจำคุกตลอดชีวิต ส่วนจางซ่านเหิงและหลิวซีหาว ถูกตัดสินจำคุก 17 ปี ในขณะที่เสี่ยวเฉาหรืออาหยูซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี แต่ไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรงในการสังหารว่านหลี่ และเธอยังเข้ามอบตัวทันทีหลังเกิดเหตุ อีกทั้งโดยเนื้อแท้แล้ว เธอเองก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเช่นกัน ศาลจึงไม่ลงโทษเธอ ต้นเหตุของคดีนี้มาจากความโลภของมนุษย์ แต่ว่าหลี่ไม่มีโอกาสที่จะกลับตัวอีกแล้ว แม้ว่าเงินจะเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเราทุกคน แต่เราควรระมัดระวังอยู่เสมอ อย่าให้ผลประโยชน์ชั่วคราวมาทำลายอนาคตของเราไป และทั้งหมดคือเรื่องราวของคดีในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติม ที่นี่คือสำนักสืบลับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ